Here is a taste of my true power! Here is a taste of my true power! Yes, mortal, I see you there.
ธีน่า เจ้าแห่งการต่อสู้และนักรบแห่ง Eternal
Do not confuse me with the Olympian Athena.
ธีน่ามี ทั้งหมด 3 สกิล สกิลละ 2 รูปแบบ ไม่มีสกิล Ultimate แต่สามารถเปลี่ยนศาสตราวุธได้
I am not her.
3 แบบ Passive Goddess of War ธีน่าจะต้านทานเอฟเฟกต์ slow ทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนอาวุธ สกิลที่ 1 Cosmic Spear ธีน่าเปลี่ยนอาวุธของเธอเป็นหอก หมุนเป็นวงกลม และสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง เมื่อถือหอก การโจมตีทั่วไปแต่ละครั้ง จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่เป้าหมายเป็นรัศมีรูปทรงพัด Eternal Beam ธีน่าปล่อยลำแสงไปยังทิศทางที่กำหนด สร้างความเสียหายและลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูที่อยู่ระหว่างทาง สกิลที่ 2 Cosmic Hammer ธีน่าเปลี่ยนอาวุธของเธอเป็นค้อนจะได้รับโล่ และเมื่อโจมตีทั่วไปด้วยค้อนทุก 2 ครั้ง ธีน่าจะได้รับโล่ป้องกันเช่นเดียวกัน Eternal Domain ธีน่าสร้างสนามพลังรอบๆตัวเธอ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่และลดความเสียหายที่ได้รับ เมื่อระยะเวลาชาร์จสิ้นสุด สนามพลังจะระเบิดออก สร้างความเสียหายพร้อมเอฟเฟกต์ stun แก่ศัตรูในรัศมี สกิล 3 Cosmic Axe ธีน่าเปลี่ยนอาวุธของเธอเป็นขวาน การโจมตีทั่วไป 3 ครั้งถัดไปของธีน่าจะสร้างโบนัสความเสียหายและฟื้นฟู HP ให้กับตนเอง การโจมตีทั่วไปด้วยขวานจะติด critical เสมอ Eternal Smite ธีน่าโจมตีเป้าหมายที่กำหนด สร้างความเสียหายพร้อมทำลายเกราะและลดความเร็วการเคลื่อนที่ของเป้าหมาย ธีน่าฮีโร่สาย fighter สามารถเปลี่ยนศาสตราวุธได้ดั่งใจ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย